สวัสดีค่ะ มาพบกับเบียร์สาวสกลคนมักหวยนะคะ ช่องนี้เป็นช่องแนวทางหวยนะคะ ทั้งรัฐบาลฮานอยและก็ลาวนะคะ วันนี้นะจ๊ะเบียร์มีแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ ของเชฟต้นคนโคราชงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 มาฝากทุกๆท่านกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะเบียร์ก็ต้องขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเบียร์สาวสกลคนมักหวยกันด้วยนะคะ มาดูกันเลยจ้า หวยรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะคะ ของเชฟต้นคนโคราชนะคะ 3 ตัวบนมี 010 015 019 และก็ 017 นะคะ วิ่งบน 0 นะคะ มาดูค่ะ 2 ตัวบนนะคะมี 10 15 19 และก็ 17 นะคะ 2 ตัวล่างมี 57 53 51 และก็ 50 นะคะ วิ่งล่าง 5 นะคะ วิ่งล่าง 5 กันเลยเนาะ สรุปแล้วนะคะ ใครชอบตัวไหน รักตัวไหนนะคะ รีบจัดกันเลยนะคะ รีบซื้อไว้เลยเนาะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะที่ดูคลิปนี้เนาะ สวัสดีค่ะ